โอเคครับ เราต้องวัดใจวิ่งไปตรงนี้เอานะ เพื่อแบบมีของนะครับ เผื่อมีของให้เราเก็บเราก็เราก็เก็บนะ เอ้ย มาไกลด้วยครับ ตรงนี้ก็จะยิงยากกว่าตรงเมื่อกี้นิดนึงนะ ต้องระวังนะครับ ยิงพลาดก็จะ alert นะ ค่อยๆไป แล้วก็ตรงนี้จะมีรถลาดตระเวนผ่านมาสองลำนะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะมันจะไม่มีทางเลี้ยวเลี้ยวมาทางฝั่งเรานะ มันจะเลี้ยวไปแค่อีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็เวลาเราตัดเหล็กอย่างเงี้ยนะตัดไอ้เขาเรียกอะไรเหมือนแบบใช้ที่เชื่อมอะข้างในอะ ตอนที่เราจะเอาของอะ มันก็จะมีปัญหานะครับ เนี่ยเราต้องจัดการตัวนี้นะ เพราะเดี๋ยวตัวนี้มันวิ่งไปเห็นนะ มันมันมันแบบจะรู้ตัวเนี่ยเวลาสมมติว่าเราตัดกระจก เอ้ยเขาเรียกตัดกระจกอะไรอะทุยตัดตัดเหล็ก เออ โอเค ยิงตัวนี้ครับ จริงๆไม่ต้องยิงก็ได้นะ ไม่มีความจำเป็นเลยผมพูดเลย โอเค โอ้โหจะกองเดียวว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมจะไม่เก็บเงินนะ ผมพูดเลย ผมจะไม่เอาเงินนะครับ เพราะว่า ผมว่าผมอยากไปวัดใจในบ้านเอาดีกว่านะ เผื่อในบ้านมีรูปไง เพราะว่าเราเผลอเก็บเงินไปแล้วในบ้านดันมีรูปอ่ะ ที่ดูดีว่าเราซวยเลยนะ เราไม่มีทางเก็บของเต็มนะครับ อย่างน้อยๆผมว่าวัดใจขาออกดีกว่า ถ้าในบ้านเราเข้าไปแล้วปุ๊บแล้วเราไม่เจอรูป เราอย่างน้อยๆก็เดี๋ยวเราออกมาเอาข้างนอกอยู่ดี ต่อให้เราเก็บเงินไปแล้วเราเข้าไปในบ้านปุ๊บเราไปเจอรูปเราก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเพื่อนๆเราก็ต้องเก็บมาข้างนอกอยู่ดี ผมคิดว่านะ ผมว่าเราไม่เอาเงินตรงนี้ดีกว่าครับ มันมีแค่กองเดียวเองอะ ไปดีกว่า